เข็มขัดรัดสายไม่เอาเราทำให้ดีๆทำให้สวยๆเลย นะครับ 8AN อย่างดี นะฮะตัวกล่อง anodize ดำ นะครับ ตัวโลโก้ Dubak Stuff อันนี้ไม่ได้สกรีนนะอันนี้เป็นเลเซอร์นะฮะ เป็นเลเซอร์นะเลเซอร์แบบความละเอียดสูงมาถึงคมชัด นะ ฮะทนนะแล้วก็เชื่อมเนี่ยช่างฝีมืออันนี้พี่ตีดูบักแกเป็นคนออกแบบแล้วแกก็ใช้มาหลายรุ่นทำมาหลายรุ่นแล้ว ผมก็ขอลิขสิทธิ์แกบอกเฮ้ยมึงทำให้กูหน่อย ตอนแรกสั่ง5ตัวบอกพี่เอ๊ เหนื่อยว่ะขอสัก10ตัวได้ไหมโอเค10ตัวก็10ตัวตอนนี้ไปแล้ว4เหลืออีกประมาณ6ตัวโอ้วันนี้มีคนดู51คนขอบพระคุณครับนะครับสนใจนะตอนนี้สั่งมานะฮะเหลือผมเหลืออยู่ประมาณ6ตัวนะตัวละ 5,000 บาทนะครับรวมส่งนะฮะตรงนี้ขาที่ผมยังไม่เจาะรูมาให้นะแต่สามารถเข้า ในร่อง รถโฟล์คข้างหลังมันจะมีร่องแนวตั้งใส่ร่องได้พอดี นะใส่อยู่สักปริมาณ บริเวณนี้ด้านหลังโอ่ง นะยกขึ้นมานิดนึงให้เห็นตาดูบัคสตัฟหน่อยจะได้ดูหล่อๆ นะครับงานตั้งใจทำให้พี่ตีทำตั้งแต่ปีที่แล้วแม่งเพิ่งได้ นะงานสวยครับงานสวยนะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับใครน้ำมันเครื่องชอบสาด แต่ถามว่าจริงๆมันเป็นแก้ปัญหาปลายเหตุแต่ก็ต้นเหตุคุณทำเครื่องได้ดีมันก็ช่วยได้เยอะ นะครับยังไงก็ช่วยเรื่องน้ำมันเครื่องรั่วน้ำมันเครื่องซึมหรือว่าในห้องเครื่องนี่มี ไอน้ำมันเกาะเต็มไปหมดได้นะครับ กล่องหายใจ Breather Box ของ Dubak Stuff นะครับเหลือประมาณ6ตัว อาจารย์เนียบสวัสดีครับ คุณปอน คุณปอสวัสดีครับคุณปอผมไม่ได้ทักทายเลย <laughs> เดี๋ยวทักทาย แฟนคลับ อาจารย์เนียบสวัสดีครับ น้องเกาสวัสดีครับ น้องลอง สวัสดีครับคุณออสสวัสดีครับนะฮะเข้าใจนะว่ากล่องหายใจมีไว้ทำไม ปัจจุบันรถทุกยี่ห้อที่ออกมาเราดูไปดูให้ดีๆอาจจะหน้าตาไม่ให้แบบนี้ นะฮะบริเวณฝาวาล์วเขาก็จะมี ท่อหนึ่งแล้วไปต่อเข้ากล่องแล้วก็ไหลเข้ากับเครื่อง เซียนโฟกบางคนชอบเอาตัวนี้แล้วก็ต่อท่อแล้วก็ยิงลงพื้นไม่ดีนะฮะ นี่แหละคือตัวการของ PM 2.5 นะครับทำให้ PM 2.5 มันเยอะ ในสนามแข่งตัวนี้ถือว่าเป็นกฎเลยรถคุณ จะต้องมี เพราะถ้าคุณไม่มีคุณมีโอกาสทำน้ำมันเครื่องหกเรี่ยราดบนแทร็กเขา นะครับแล้วก็เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือทิ้งน้ำมัน